สวัสดีค่ะพี่น้อง สร้างไส้มีหัวหมูเด้อค่ะมื้อนี้หัวหมูลูกค้าเอามาแต่งค่ะพี่น้องสองหัว
อันนี้เป็นหัวหมูซื้อมาจากร้านครับ ใส่บ่ได้ครับของใหม่เลยครับ ซื้อของใหม่มาแล้วใส่บ่ได้ทิ่มไว้จนเก่าครับผม จนบ่ได้ไถนี่
นี่ซื้อมาจากร้านเด้อค่ะอันนี้เนี่ย
ครับ อันนี้ก็แต่งใหม่มาแล้วครับ แต่ว่าไถบ่ดีครับนี่
นี่
มันเบิดป้อมแล้วครับ
อันนี้เบิดพร้อมแล้วก็ เขาเจ้าบอกไถบ่ได้เนาะ
ไถบ่ได้
เบิดนั่นล่ะ เลยเอามาแต่งใหม่ค่ะ มื้อนี้สองหัวผู้ใดสิ สั่งก็เริ่มสั่งได้แล้วเด้อค่ะ หัวหมูใหม่พร้อมใส่เฮาก็ยังมีบริการอยู่คือเก่า เนี่ยสร้างใช้เพิ่นก็รับแต่งคือเก่าเด้อจ้ะ มันสิเป็นหัวหมูละแวกบ้านเฮาค่ะส่งมาแต่ง สามารถเอามาแต่งได้ค่ะ
ใส่บ่ได้แล้ว
สร้างกำลังตัด
เอาอะไร
หัวหมูจ้ะ
อันไหน
ใช้แก๊สตัด
ไม่อยากลากเขา ใส่บ่ได้แล้ว
จ้า
เจ้านอนมาไป
ไอ้น็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ดบ่จังนิ้วสนใจ
สอง โอ้ขึ้น
ของคนจีนแล้วเครื่องไล่เท้า
เลาะเรียบร้อยแล้วจ้า
นี่แห้งแห้งเก้าแห้งถือ
เนี่ย หนักเด้อค่ะเป็นจังสี่
รอบเบิดเลยเนาะ รอบเบิดเลยครับ ประตูใกล้จะเปิดบ่ออกก่อน
สร้างเพิ่นเตรียมมาเรียบร้อย เตรียมใบ
น้องเนี่ยบ้านเสียงหนูไปเสียงหนูมาเอาเนี่ย เออน้องเนี่ย
ไผอยู่ละแวกใกล้ๆอยากมาก็มาเด้อค่ะเดี๋ยวนี้สร้างกำลังว่างค่ะ
อ๋อบอกร้านมาซื้ออะไรนี่ตลอดร้านเราบอกมันเข้าร้านนั่นเด้อแน่นอนท่าน
ถ้าเอาได้เลย
ไปเพื่อเดียนให้ข้าวเดียวแล้ว
สร้างไส้ว่าง
ร้านซ้ายมาซื้ออะไรทุกอย่างซื้อนี่เบิด
นี่เด้อหนึ่ง โอ้นายงัวเถอะไปหำงามครับเว้ย อยากได้นี่เว้ย
เออแล้วเรียนอยู่
รถเถิกไว้ได้
เออ
จะวานงามบ่
งามบ่ขายกูว่าสองมันคือไว้แต่เฮ็ดพอพันธุ์คือแกไปหาเสื่องพอเรื่องเสื่องแก่นปรุงว่า เสื่องพอยังพูดก่อนหมู่เลย
เชื่อมพื้นค่ะ
หารถกระบะคันหนึ่ง ตอนเดียว
ติดไว้
ตอนเฮ็ดหลายบ่ได้วะ หลายแนวเฮ็ดผลเมื่อย
เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่าง เหลือไรเชื่อม
เออของไงซั่นแหล้ว
ไล่เชื่อมเด้อค่ะ
ว้ายเดี๋ยวเผาเรียนดิเดี๋ยวใบพัดเป็นปั๊มน้ำมันขาด หลุดเฮ็ดจังได ไป ถ้าสิไปเบิ่งไฟอ้ายไข่บ่ซั่นนี่
เสร็จไปตัวนึงแล้ว นี่ก็สร้างเพิ่นได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ นี่สองตัวนี้คือปรับแต่งใหม่ค่ะ เป็นของลูกค้าเด้อค่ะ เราบ่ได้เอามาวางขายก็คือลูกค้าเขาเจ้าเอามาเฮ็ดค่ะ เนี่ยก็ฝากพี่น้องไว้นำผู้ใดอยากได้ผานหัวหมู พร้อมที่สิไปไถไร่ไถสวนค่ะตัวนี้เป็นตัวใหม่ พร้อมส่งให้พี่น้องได้เด้อค่ะ ก็สิฝากพี่น้องไว้นำคือผู้ใดอยากได้ก็คือสั่งเข้ามาได้เลยค่ะใต้คอมเมนต์เข้ามาก็ได้ หรือโทรเข้ามาก็ได้เด้อค่ะแต่สิทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะค่ะโทรมาได้ตลอดเลยค่ะเนี่ย แต่งใหม่ก็ได้ซื้อใหม่ก็ได้ค่ะตัวนี้สิเป็นเหล็กใหม่เบิดเลยเด้อค่ะเนี่ย สองพันสี่ร้อยพร้อมเก็บปลายทางค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะเนี่ยเราสิมีผานหัวหมูไว้จำหน่ายให้พี่น้องตลอดค่ะ ไปถ้าไถไร่ไถสวนเนาะค่ะฤดูการทำนาก็ผ่านไปแล้วฝากพี่น้องไว้นำค่ะ